Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปย้อนกลับไปดูวันที่ 4 นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่าตลาดคริปโตของวันที่ 4 เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าหายไปนู่นเลยครับราวๆสัก 500 ล้านเพียงแค่ระยะเวลาพริบตาเท่านั้นเองนะครับไม่นับรวมทั้งตลอดทั้งวันนะครับก็ถือว่าหนักจริงๆนะครับเจอความแดงเดือดเข้าไป ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีข่าวดีมา แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะพลิกล็อกอะไรนะครับจนเกิดการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศในส่วนตัวภาษีนะที่ตั้งกำแพงขึ้นมาชนกับในส่วนของตัว จีนนะครับแล้วก็เม็กซิโกก็แคนาดานะพอเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ก็พลิกนะครับจากที่มันเพิ่มขึ้นเนาะ300กว่าจุดเนี่ยก็ปิดตลาดลงไปในวันนั้นเนี่ย 1,100 จุดไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทำให้มันสูญเสียไปเนี่ยถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ก็ถือว่าแหม่แดงเดือดไม่ต่างอะไรจากคริปโตเลยนะ ก็เนื่องจากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็จะประกาศภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยอยู่ที่ 10% เนาะก็เพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ อันนี้ก็ทำให้ตลาดมันแดงลงมาเนาะมันไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นด้วยที่โดน ยังมีนะครับในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาประกาศเรียกเก็บภาษีการนำเข้าจากตัวแคนาดาเนาะแล้วก็เม็กซิโก 25% ก็จะมีผลเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มีนานะครับก็คือเริ่มมาแล้วนะ เลยส่งผลให้ตลาดมันแดงๆอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วยังไม่พอแค่นั้นนะครับทรัมป์ยังประกาศภาษีศุลกากรใหม่เนาะต่อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากต่างประเทศนะครับไม่ใช่แค่แคนาดา แล้วก็เม็กซิโกไม่ใช่แค่จีนแล้วนะครับโดยจะมีการเริ่มนะครับวันที่ 2 เมษาก็จะส่งผลให้นะเกษตรกรสหรัฐเนี่ยได้รับการกระตุ้นในประเทศแต่ก็นั่นแหละครับมันก็จะส่งผลต่อนะตลาดอย่างที่เราเห็นแบบแดงๆแบบนี้เดือนเมษาก็ต้องมาจับตาดูกันอีกทีหนึ่งนะเพราะเราก็คาดคิดว่านะเมษาจะเป็นเมษาที่ดีนะครับแต่พอมาแบบนี้อาจที่จะไม่ดีก็ได้นะทีนี้นะครับเมื่อกี้เราย้อนกลับไปดูข่าวที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาที่มันทำให้แดงแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเดือนมีนาเนาะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบใหญ่ๆบ้างนะครับ อย่างเช่นนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนานี้นะครับ วันที่ 6 มีนาเนี่ยก็จะมีฟอรัม CFTC เนาะเกี่ยวกับสินทรัพย์นะคริปโตและสกุลเงินคริปโตที่มีเสถียรภาพเนาะ แล้วก็วันที่ 7 นะครับจะมีการประชุมสุดยอดด้านคริปโตที่ทำเนียบขาวนะอันนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะเป็นประธานเนาะซึ่งเขาก็คาดการเอาไว้ว่านะจะมีการเผยแพร่แผนงานต่างๆของรัฐบาลทรัมป์นะครับอย่างเช่นรายละเอียดการสร้างกองทุนสำรองคริปโตเนาะรวมถึงอื่นๆนะครับเดวิดแซกนะก็จะมีเขา ส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าเขาดูแลตรงนี้มาโดยตรงนะ แล้วก็ 10-14 มีนานะครับคณะกรรมการนะธนาคารของวุฒิสภาก็ลงมติร่างกฎหมายในส่วนของตัว stablecoin นะครับก็โดยทั่วไปแล้วนะครับมันจะเป็นขั้นตอนสำคัญในการพิจารณาการร่างกฎหมายก่อนที่จะมีการนำเสนอต่อวุฒิสมาชิกนะ แล้วก็วันที่ 21 มีนาครับ SEC จะจัดโต๊ะกลมนะเรื่องคริปโตครั้งแรกอันนี้ก็ต้องมาติดตามดูว่ากลตเนี่ยชุดใหม่เนี่ยจะมีนะครับบทบาทยังไงนะครับจะเป็นมิตรกับคริปโตหรือเปล่าสัญญาณมันจะเป็นสัญญาณที่ดีไหมก็ระหว่างนี้นะครับในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์สำคัญเลยนะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงสำหรับส่วนของโลกคริปโตนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระดับ Fear and Greed Index เนาะถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของตัวระดับ Fear and Greed Index นะครับก็จะเห็นเลยครับว่าตอนนี้แบบกลัวมากๆเนาะคือแบบกลัวมากกว่าก่อนหน้านี้อีกนะที่ประมาณสัก 21% เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 15 ก็ถือว่าแหมกลัวจริงแต่จำได้ไหมครับตอนนั้นตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 15 ถูกไหมหลังจากนั้นครับสามารถดีดขึ้นไปอยู่ที่นะครับ25 ได้นะครับถึงประมาณ 50 คือราคามันบวกขึ้นมาตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศเกี่ยวกับในส่วนของตัว Reserve นะที่มี XRP SOL แล้วก็ ADA เข้ามาด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะเข้า gap เดิมหรือเปล่านะถามว่าทำไมมันถึงจะเข้า gap เดิมถูกไหมครับมันจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้นะครับในเดือนที่แล้วเนาะที่เราเจอตลาดที่มันแดงลงมาแบบมากๆนะครับเนื่องจากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะขึ้นหรือว่าตั้งกำแพงภาษีระหว่างตัวเม็กซิโกและแคนาดาเราเจอแบบโอ้โห dump ลงมาแบบหนักมากเราบอกโอ้โหจบแล้วแต่กระทิงไม่เกิดแน่นอนหลังจากนั้นครับเขาก็มีการไปคุยไปเจรจากันแล้วก็มีการเลื่อนมาในเดือนนี้ใช่ไหมราคาก็ดีดกลับขึ้นไปแบบแรงๆอีกแต่ครับตอนนี้นะครับเขารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่เขาเนี่ยจะทำมันส่งผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจต่อหุ้นอเมริกาต่อคริปโตแต่เขาก็ยังทำนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีการวางแผนอะไรมาก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าการที่เขาจะทำให้ราคามันขึ้นหรือราคามันลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยเพียงแค่ประกาศนโยบายออกมาถูกไหมและแม้แต่กระทั่งนะครับคุณปีเตอร์ชิฟนะผู้ที่ต่อต้านสกุลเงินดิจิตอลเนาะเขากล่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ช่วยดึงเงินดิจิตอลจำนวนมากที่สุดตลอดกาลนะก็คือว่าอยากให้มีการนะเรียกร้องนะสภาทำการตรวจสอบเรื่องนี้นะที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือแบบมีการดึงขึ้นเรียกง่ายๆก็คือปั่นตลาดนั่นเองครับถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะครับย้อนกลับไปคลิปนะครับเมื่อ2วันก่อนนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะ ก็คือวันที่ 1 กับวันที่ 2 นะครับและมีวันที่ 3 ด้วยจำคลิปนี้ได้ไหมครับที่มีวาฬเนี่ยใช้ leverage ในการ long Bitcoin ตอนนั้นที่มันลงจุดไหมครับตลาดแบบลงหนักมากๆคนกลัวมากๆเนาะคือแบบ long ไปนะครับ Bitcoin เนี่ยประมาณนะครับ72 ล้านนะครับคูณ 50 ไปเลยนะแล้วก็ Ethereum นะครับ123 ล้านคูณ 50 เลยเพียงแค่ขยับนิดเดียวเขาก็เจ๊งกระบงนะครับแต่ว่าทันทีที่เขาทำการ long ไปนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทำการประกาศในส่วนของตัว Strategic Bitcoin Reserve ขึ้นมาถูกไหมราคามันก็ดีดพุ่งขึ้นไปทำให้เขาเนี่ยมีกำไรแบบหวานแบบเจี๊ยบๆเลยนะแต่นั่นยังไม่ใช่สุดๆนะครับเนื่องจากว่านะครับก่อนที่นะจะมีการประกาศในส่วนของตัวภาษีกำแพงถูกไหมครับกระเป๋าเดิมนะครับอันนี้เขารายงานว่ากระเป๋าเดิมนะแต่ว่าเราไม่รู้นะครับว่าเป็นกระเป๋าเดิมหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าคือกระเป๋าเดิมเพราะว่าตัวแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นในส่วนตัว address แต่ตัวนี้เราเห็น address เนาะเขาว่ากระเป๋าเดิมนะครับหรือว่าวาฬวงในเนี่ยกำลังขาย short นะเจ้าตัว Ethereum นะครับ50 เท่าคือคูณ 50 ไปนั่นเองครับตอนนี้นั่งอยู่บนกำไรแล้วประมาณสัก 81 ล้านเหรียญนะครับก็คือว่าโอ้โห ก่อนหน้านั้นก็ทำการ long ก่อนที่จะมีการประกาศถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเนาะที่เขา long ได้ถูกจังหวะ ตอนนี้ก็ทำการ short นะครับ short ได้ถูกจังหวะเหมือนกันก่อนที่จะมีการประกาศตั้งกำแพงภาษี และพอเราเข้าไปดูลึกมากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เราเห็นนะครับว่าวาฬวงในที่โกยเงินไปตอนนี้นะครับ 6.8 ล้านเหรียญเนี่ย ก็ตอนนี้นะเขาอยากที่จะได้ประมาณสัก 200 ล้านนะ เพราะว่าเขาใช้เลเวลเลทเนี่ยประมาณสัก 50 เนาะ ตอนนี้ก็นะทั้ง long ทั้ง short Bitcoin นะครับแล้วก็ทั้ง short Ethereum นะฮะ อันนี้คือเมื่อกี้คือ Ethereum ตอนนี้คือ Bitcoin ก็ตอนนี้นะครับอยู่บนกำไรแบบหวานๆนะแบบหวานเจี๊ยบเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญครับ มันเป็นการขายที่ถูกจังหวะพอดี มันเป็นการ short ที่ถูกจังหวะพอดีนะครับ อันนี้ก็จะทำให้หลายๆคนหรือแม้กระทั่งปีเตอร์ชิฟเนี่ยยังบอกว่าตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยอะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถือว่านั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอถูกไหมครับ แต่ก็ต้องเจอเนาะบางคนเนี่ยบอกว่าถึงขั้นนะคิดถึงพ่อใหญ่แกรี่เกสเลอร์เลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ที่เขาทำไปนะครับก็เพื่อรักษาหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนักลงทุนให้ได้มากที่สุดนะอันนี้ก็แต่ว่านั่นแหละครับเราก็ได้เจอแล้วครับว่าบางทีเขาใช้อำนาจมากเกินไป แต่ก็นั่นแหละครับเขาก็ทำไปตามหน้าที่เนาะแต่พอเจอเรื่องนี้บางคนก็คิดถึงพ่อใหญ่แกรี่เกสเลอร์เนาะทีนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนตัวข่าวสารทั่วๆไปนะครับ เมื่อกี้เราเจาะเรื่องของสาเหตุที่มันแดงไปแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวสารสำคัญที่จะเกิดในอนาคต ตอนนี้เราไปดูส่วนของข่าวสารทั่วไปนะ เพราะว่าล่าสุดเลยนะวุฒิสมาชิกนะครับของสหรัฐอเมริกาก็ลงมตินะ สัปดาห์นี้นะ เรื่องที่จะยกเลิกนะกฎเกณฑ์ของตัว IRS นะครับที่จะมาคุกคามในส่วนของตัวสกุลดิจิตอลแล้วก็ DeFi นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวกฎเกณฑ์ที่มันไม่เป็นธรรมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ายกเลิกไปได้เห็นบางตัวนะผมคิดว่าดีเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยขยับตัวได้มากขึ้นนะเนาะ แต่การตรวจสอบการเฝ้าระวังอะไรพวกนี้หรือว่าเงินหลักประกันนี้คิดว่าน่าจะยังคงต้องมีนะสำหรับผู้ออกเหรียญนะเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว SEC นะครับก็ได้ทำการยกเลิกคดีกับตัว Kraken อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า Kraken นี้ก็หมดพันธะกับ SEC ไปแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับจะถึงเวลา moon แล้วหรือเปล่านะตลาดคริปโตหลาย ๆ ตัวนะคดีจบไปแล้วนะ แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนราษฎรนะครับเบรดอนเกรลนะครับเสนอร่างกฎหมายที่จะนำเอารูปของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปไว้ในพันธบัตรนะครับ100 ดอลลาร์เนาะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะมายังไงนะครับเพราะว่าสิ่งที่นะครับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ได้ในอนาคตข้างหน้าอาจที่จะมีนะประธานาธิบดีหลายคนเข้าไปอยู่เองนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะแต่พอเราเห็นตลาดแดงๆไปนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจอะไรหรือว่าตกใจอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ Tether ก็ได้มีการปริ้นเงินขึ้นมาแล้วนะครับ 1,000 ล้านเนาะบน Ethereum นะครับจำได้ไหมข่าวที่เราเล่าเกี่ยวกับในส่วนตัวการปริ้นเงิน ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะตามมาด้วยการปั๊มนะครับรอบที่แล้วนะถึงแม้ว่าจะปั๊มช้าไป ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แต่ก็ปั๊มจุดไหมครับจากข่าวของประธานาธิบดีทรัมป์ในส่วนตัว reserve เนาะถึงแม้ว่าจะมีการลงมาก็ตาม แต่ตอนนี้ก็มีการปริ้นเข้ามาอีกนะ โอเคนะครับในการที่จะมาทำอะไรเกี่ยวกับคริปโตมันก็ต้องใช้ stablecoin อยู่แล้วถูกไหมอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เรามองว่าจังหวะนี้นะฮะอาจจะมีการพุ่งอีกรอบนึงก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะเข้าไปซื้อไปขายเนี่ยก็ต้องดูกันให้ดีนะ แล้วก็พี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เองนะครับก็ยังกล่าวอีกว่ามูลค่าของตลาดคริปโตหรือว่าของ Bitcoin เนี่ยมันจะไปถึง 20 ล้านล้านดอลลาร์เนาะและก็จะไปถึง 200 ล้านล้านดอลลาร์ตามลำดับโอ้โห อะไรมันจะกาวขนาดนั้นนะถ้ามันไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับ20 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมูลค่าของ Bitcoin จะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็จะไปตกอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 950,000 900,000 กว่าๆประมาณนี้นะประมาณสัก 900,000 ถึง 1 ล้านละกันนะครับก็โอ้โห ถ้าได้ขนาดนั้นต่อ Bitcoin เนี่ยมันก็น่าที่จะทำให้ตลาดคริปโตไม่ว่าเหรียญเล็กเหรียญน้อยเนี่ยก็น่าจะ up นะครับถ้าเกิดไปถึงขนาดนั้น เจ้าพวกลูน่าเจ้าพวกเปเป้นะครับเจ้าพวกในส่วนของตัวดอชคอยก็น่าจะต้องไป1ดอลลาร์แล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้จะไปถึงจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกำลังกังวลว่าระหว่างที่เดินทางไปยังตลาดกระทิงเนี่ยเราเนี่ยจะเจอกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่านะครับล่าสุดเลยเนี่ย CEO ของตัว Goldman Sachs เนาะเขาก็ออกมากล่าวว่าโอกาสน้อยมากเลยนะที่นะเศรษฐกิจของสหรัฐจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าฟังหูไว้หูเท่านั้นนะครับ เชื่อเลยครับว่าเราเห็นตลาดแบบนี้ เราเจอสถานการณ์แบบนี้คำพูดนะครับของ CEO ออกมาแบบนี้นะครับ อาจจะเชื่อได้น้อยก็ได้นะ เอาตามที่เราวิเคราะห์ไปเลยนะครับ อันนี้เอาแค่ข่าวคำพูดของเขามาบอกถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจริงแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะถดถอยมันมีอยู่ถูกไหมครับอ่ะอันนี้ก็แน่นอนครับเขาไม่อยากจะให้คนกลัวเนาะเขาจะบอกว่ามันจะถดถอยหรือว่าเศรษฐกิจผมจะไม่ดีเนี่ยมันก็นั่นแหละครับมันก็ไม่เข้าท่าเข้าทีสำหรับอเมริกานะแล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณที่ดีสำหรับในส่วนของเจ้าตัว Dogecoin นะครับล่าสุดเลยเนี่ย BitWise นะก็ได้ยื่นในส่วนของตัวแพลตฟอร์มสำหรับเจ้าตัว Dogecoin ETF กับตัว NASDAQ แล้วนะอันนี้ก็มาเรื่อยๆนะก่อนอันนี้ก็เป็น Grayscale ถูกไหมครับก็จะมีในส่วน ADA ด้วยนะก็จะมีในส่วนของ XRP ด้วยนะครับ Dogecoin ก็มีเหมือนกันโอเคทยอยทยอยมานะแต่ก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีถ้าเกิดผ่านได้ Dogecoin เนี่ยไปได้แน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Dogecoin เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Grayscale เนาะเขาก็ได้ยื่นแบบฟอร์มนะครับ 19B-4 เนาะเพื่อที่จะจดทะเบียนในส่วนของตัว Grayscale นะ HBAR ETF นะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญของฝั่งอเมริกาเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าจะมีทุนสำรองอะไรสักอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็ SOL ADA นะครับแล้วก็ XRP นะก็น่าจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวตึงจับตาราคาก็ยังไม่ได้แพงเนาะอันนี้เขาบอกว่าจะให้ในส่วนตัวอเมริกาเป็น first เนาะพวกนี้ก็น่าที่จะได้ด้วยไหมนะเพราะว่ามันมีอื่นๆเนาะก็ยังไม่รู้ว่าอื่นๆเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้าง แล้วก็มาดูในส่วนของตัวโมเดล Stock to Flow ของคุณ Plan B นะครับในส่วนของตัวแนวโน้มขาขึ้นเนาะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันชักจะยังไงยังไงแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยที่กำหนดเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มกระจุ่มกระจุ่มกันอยู่นะก็เป็นเสมือนนะครับทางแยกน้องว่าจะขึ้นหรือว่าจะลง ถ้ามันยังสามารถที่จะแดงได้ต่อโอเค confirm ว่าขึ้นนะ แต่ถ้าทันทีนะที่มันเกิดสีเหลืองขึ้นจุดแรกปุ๊บนะเราต้องนะใส่เกียร์ถอยกันแล้วนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเชื่อโมเดล Stock to Flow นะแต่ก็นะครับมันอาจจะมีสับขาหลอกก็ได้เนื่องจากว่าจำได้ไหมครับในปี 2013 เนาะตามที่เราเห็นนะครับมันแดงลงมาปุ๊บมีเหลืองถูกไหมครับหลังจากนั้นครับกลับขึ้นไปแดงแล้วก็ all time high ไปเลยนะในปี 2014 เนาะอ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีการสับขาหลอกไหม แล้วก็ในส่วนตัวรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับ คุณสกอตนะครับก็กล่าวว่าเขาเนี่ยจะทำการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะครับ ก็น่าที่จะยังไม่ได้จัดการขึ้นหรือว่าลงอะไรของมันแบบนี้นะอันนี้ก็คิดว่านะจะทำให้ตลาดได้พักตัวสักแป๊บนึงแหละนะ เพราะว่าทันทีที่เกิดบอกว่าขึ้นหรือว่าลงเนี่ยมันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝั่งนะครับหุ้นอเมริกาเองหรือไม่ก็ฝั่งคริปโตเนี่ยก็จะต้องแดงคือบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ตามกันถูกไหมครับแต่บางครั้งมันก็ไม่ตามกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใจของคริปโตเนี่ยมันจะเอาตรรกะอะไรมาวัดได้เนาะนี่คือตอบยากมาก แล้วก็เราไปดูในส่วนของตัวนักสืบบล็อกเชนนะครับ ตอนนี้เขาออกมาแฉกระเป๋าของ XRP มูลค่านะ 7.1 พันล้านดอลลาร์เนาะก็ถูกเปิดใช้งานโดยนะครับ คุณคริสลาสันนะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่านะครับจากข้อมูลเนี่ยมีการเปิดเผยว่า XRP จำนวนมูลค่า 7.1 พันล้านเหรียญนะถูกไว้เก็บไว้ในกระเป๋าเงินที่ไม่ได้ใช้งานนะซึ่งถูกเปิดใช้งานโดยนะครับคุณคริสลอนสันนะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Ripple เนาะตามรายงานที่เผยแพร่ออกมานะครับเขาบอกว่าในส่วนกระเป๋าเงินเหล่านี้นะที่ถือครอง XRP ไว้ประมาณสัก 2.7 พันล้านเหรียญเนี่ยข้อมูลการทำธุรกรรมเนี่ย มันมีการเคลื่อนย้าย XRP ออกไปนะครับอาหารนี้ก็มูลค่าประมาณสัก 109 ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ในส่วนของตัวเดือนมกราคมปี 2025 นี้นะ และกระเป๋าเหล่านี้นะครับ มันถูกทิ้งร้างไม่มีการแตะต้องอะไรมานานนะครับ คือแบบว่าเป็นแบบ 5-6 ปี 7 ปีเลยนะครับ แต่จู่ๆมันก็ถูกมีการเคลื่อนย้ายออกมา แล้วก็ส่งไปยังกระดานเทรดต่างๆนะก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำการประกาศในส่วนของตัวทุนสำรอง Bitcoin ที่มี XRP ด้วยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขารู้แล้วก็โอนไปยังกระดานแล้วก็ทำการ dump ลงมาหรือเปล่า อย่างที่เราเห็นครับเพราะว่าไม่ต้องมีการปั๊มก่อนถูกไหมเพราะ XRP ก็ขึ้นไปเยอะมากประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเดี๋ยว ADA เนี่ยก็ไปนู่นนะครับ60 ถึง 70%ถูกไหมอ่ะตอนที่มัน dump ขึ้นไปครับแล้วก็มีการตีขายจนมันแดงลงมาเนี่ยเป็นพวกนี้ไหมอันนี้เรายังไม่ทราบนะ แต่ก็นั่นแหละครับเขาเหมือนกับว่าบังเอิญนะครับได้โอนเข้าไปในกระดานเทรดก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะประกาศออกมาเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมาก และในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF ในวันที่ 3 นะครับ ก็มีแต่คนขายออกนะ มีคนซื้อเข้ามานะครับ เพียงแค่เจ้าเดียวเท่านั้นคือ ARK นะครับ 58.2 ล้าน โดยรวมแล้วมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ 74.2 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มาฝั่ง Ethereum บ้างนะครับ ก็ไม่มีใครซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับ มีแค่ 1 เจ้าเท่านั้นนะครับ นั่นคือ BitWise 4 ล้านดอลลาร์ โดยรวมแล้วนะครับ มีเม็ดเงินนะครับไหลออกไปที่ 12.1 ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับ ยังไม่ดีเลย ก็มีการไหลออกต่อเนื่องกันมานะครับ ยาวๆเลยตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ อันนี้เอาใจช่วยส่งตัวโลกคริปโตทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ